สวัสดีค่ะสาวจันก็มาสตาร์ทรถเอาน้ำแข็งออกมากว่าจะได้ไปไหนนะ เอาอะไรเนาะบัดนี้ใส่ เอาไม้กวาด เออเนาะ รถมันเย็นไหม รถมันเย็นไหม โอ้ยอะไรตกใส่หัว โอ้ยมันบังท่อรถ เย็น เดี๋ยวมันจะโดนรถ ไม่ได้ ไปหาอะไรมา เอ้ย เดี๋ยวไปหาอะไรมา มา เอาออก ดูดิ เอาที่กวาดขยะเนี่ยมันจะออกได้ไหม มันเป็นพลาสติกอะมันไม่เป็นไรหรอกรถ ไป มันตกใส่หัวอีกเนี่ย โอ้ยเย็น โอ้ยเย็น เย็นมือ อ๋อให้มันเบาๆก็พอ <laughs> มันหนักดิ <laughs> หนัก กว่าจะได้ไปไหนได้ เออ เย็นเย็นเย็น มาอยู่เป็นเพื่อนสาวจันก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหน มันลำบากแบบนี้แหละ ออกไปไหนนี่ เออ เอ้า อยู่ตรงนี้จ้ะ เออตั้งตรงนี้แหละ อยู่เป็นเพื่อนกัน ไม่มีแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะ โอ้ยต้นไม้จะหักไว้เนาะนี่ โอ้ยเนาะเออสงสารเด้ เดี๋ยวเก็บก่อนเย็นเย็นเย็นไม่ไหวไม่ไหว เย็นเย็นเย็น มันเย็นมาก เข้าไปอยู่ในรถกัน เนาะไป อยู่ในรถกัน มือแข็งเลย เอามือมาใส่เลยอ่างไฟก่อน เฮ้ยพี่น้อง เอาดูดิมันจะกวาดได้ไหมเนี่ยเออได้ละได้ละเออกวาดออกละ โอ้สุดยอด เออ พี่น้องพรุ่งนี้จะสาวจันจะทำงานได้ไหมเนาะบัตรที่นี่นะ พูดเย็นเลย เนี่ยค่ะความลำบาก กว่าจะออกไปไหน รถนี่ต้องสตาร์ทนะ สตาร์ทให้มัน นั่น ให้มันมีความร้อนก่อนไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้ จะไปดับกลางทางแล้วยุ่งแล้วใครจะมาช่วยลากรถทีละ500 เหรียญ ไม่ไหวหรอก เออ เฮ้ย เย็นเย็น ดูมือ ดูมือของสาวจันเย็นมาก นี่แหละค่ะใคร ไม่อยาก ให้แนะนำใครมาอยู่เด้อ ที่มันมี snow น่ะ ไปอยู่ที่มันไม่มี snow หน่อย แต่ก็อย่างว่าแล้วเนาะ ที่มันมี snow ก็มันจะเป็นแบบ snow เยอะๆก็จะเป็นทางเหนือเนาะเออค่าเงินมันก็เยอะกว่าค่าเงินมันก็แพงกว่าส่วนเท็กซัสน่ะ เป็นอะไรที่มัน กลางๆนะเพื่อนๆมันกลางๆแล้วก็ มีปีนี้แหละที่หิมะมันตกอ่ะ ตกแค่2 วัน <laughs> ตกแค่2 วันนี่ คนไปไหนไม่รอดแล้วไม่มีใครออกจากบ้านไปไหนละโอ้ยพี่น้องเนาะ คือตกครั้งแรก ตกครั้งแรกอันนี้คือครั้งที่สองนะที่ตกเนี่ยนี่คือครั้งที่สองที่ตกอ่ะ เห็นว่าคืนนี้ฝนจะตกอีกฝนจะตกอีกเห็นว่าหิมะจะลงมาอีกนะ เพราะว่า ใน เขาเรียกว่า ภูมิอากาศเขาประกาศออกมาเนาะ คราวนี้ถ้า มีอะไรก็ซื้อของมาละ ในสะดวกซื้อนะ ของแพงมาก ของแพงมาก เมื่อวานเนี่ยไปซื้ออ่ะ แพงยังไงเราก็ต้องซื้อเพราะคนมันต้องกินเนาะพูดถึงนะ สาวจันก็แบบ ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่าน่ะ มันมีความอิ่ม มันมีความอิ่มกับ snow หิมะ คือไม่เคยเจอ คือเวลาสาวจันจะมาถ่ายตอนที่ ติดท่อติดอะไรกันเนี่ย ก็ไม่กล้าถ่าย เพราะว่ามันไม่ แฟนเขาก็ไม่ให้ถ่าย แฟนเขาก็ไม่อยากออกเขาก็ไม่อยากให้ถ่าย แล้วมีเพื่อนบ้านมาช่วยด้วยเนี่ย ที่จริงเราอยากจะถ่ายว่าเขาทำยังไงชีวิตอเมริกายังไงเนาะ เออ ถ้าเขาให้ถ่ายเนี่ยสาวจันก็คงจะเล่าเยอะกว่านี้น่ะ เพียงแค่นี้เล็กๆน้อยๆเลยที่สาวจันเล่าก็คือเวลาเราจะไปไหน หิมะปกคลุมรถกว่าจะไปไหนก็สตาร์ทรถให้มันร้อนก่อน เนี่ย วันนี้เพิ่งสตาร์ทวันแรกเพิ่งสตาร์ทวันแรกวันนี้น่ะ <laughs> พูดผิดพูดถูกเพิ่งสตาร์ทวันแรกวันนี้รถน่ะ พรุ่งนี้เช้าจะต้องสตาร์ทอีก ต้องสตาร์ททุกวันเพื่อที่ให้รถมัน warm นะ แล้วยางรถเนี่ยไม่กล้าไปไหนไกลแล้ว เพราะว่ามันลื่นค่ะ ลื่นมาก เราจะมาเปลี่ยนล้อรถยังไง ใครจะมาเปลี่ยนให้หนาวขนาดนี้เนาะ ขนาดรถติดข้างนอกนู้นน่ะ ขนาดรถติดข้างนอกนู้นน่ะ ยังไม่หมดกันเลย ยังติดกันเลยอยู่ข้างนอกน่ะ ยังชนกันยังเก็บอะไรกันยังไม่หมดเลยเพราะมันหนาวค่ะ มันหนาวมาก ขนาดเท็กซัส ตกครั้งแรกนะ แล้วที่อื่นเขาตก7 เดือน8 เดือนติดต่อกันน่ะ แล้วมันหนาว ที่อื่นมันไม่หนาวนะ ที่มันมีหิมะที่นี่มันหนาวมาก เพราะว่าหิมะคลุม หิมะยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่เนาะแต่มัน ถ้าหิมะหนาแน่นอ่ะ เพื่อนที่อยู่ไกลๆนู่นที่เขามี ที่เขา อยู่แดนหิมะนะเขาบอกไม่หนาวนะ ถ้าหิมะคลุมหมดเนี่ยมันจะไม่หนาว โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ